กระดูกแข้งขาบักใหญ่เด้อครับเด้อนี่แหละที่หูส้นหนาดำบ่ดำก็เบิ่งเอาครับพี่น้องครับดำลึกๆเลยล่ะบดจัดๆตัวนี้เนาะแล้วก็เป็นงัวที่เฟรมใหญ่ๆผู้ใดมักเฟรมใหญ่อ่างลึกๆ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วนะครับพี่น้องครับเอาที่เห็นยืนอยู่ขนาดนี้ก็เป็นงัวทองนะครับเด้อจากพลอยใสฟาร์มครับสำหรับพลอยใสฟาร์มนี่ก็ อยู่ในเครือของเปียกฟาร์มหันษาฟาร์มครับพี่น้องครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านเปือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือมหาสารคามครับเอาตัวนี้บักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับอ่างใหญ่อ่างลึกโครงสร้างใหญ่มากเนาะราคาสิเปิดมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวสิพาไปพูดคุยกับน้องจอยกันครับ สวัสดีครับน้องจอยครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อมื้อนี้มีใหญ่ๆมาให้เลยนะครับเนาะ
ค่ะ
เอาตัวนี้สูงเท่าไหร่ยังน้องจอยร้อยห้าสิบ
สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยห้าสิบเจ็ดอันนี้คือวัดแล้วนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ส่วนท้ายเด้อครับพี่น้องครับ
บ่บ่ขาดร้อยห้าสิบห้า
อ่าอ่าบัดนี้ท้องนี่ท้องกับตัวไหนครับ
ท้องไอ้ เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่งท้องจักเดือนละครับ
ท้องนี่สี่เดือนแล้วค่ะ ตรวจท้องแล้ว
ท้องได้สี่เดือนตรวจท้องให้แล้วเด้อครับพี่น้องนี่แหละส่วนหน้าเป็นงัวกระดูกแข้งขาบักใหญ่เด้อครับเด้อนี่แหละที่หูส่วนหน้าดำบ่ดำก็เบิ่งเอาครับพี่น้องครับดำลึกๆเลยล่ะบดจัดๆตัวนี้เนาะแล้วก็เป็นงัวที่เฟรมใหญ่ๆผู้ใดมักเฟรมใหญ่อ่างลึกๆอ่านั่นนี่ท้องที่ไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ไอ้ไอ้สามในท้องค่ะ
ลูกที่สามนะครับพี่น้องครับ เอาอ่าบ่เสียเวลาครับพี่น้องใหญ่ๆจังซี่จอยวาไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้เก้าหมื่นห้าค่ะ อันนี้เป็นเอฟ
เก้า
หนึ่ง
เก้าหมื่นห้านี่เป็น เอฟ หนึ่ง เนาะ
ค่ะ
อ่านี่นะครับพี่น้องครับ
จดเอฟ หนึ่ง ให้แล้ว
จด เอฟ หนึ่ง ให้แล้วนะครับพี่น้องเอาเบื้องทางนี่ครับพี่น้องครับ เก้าหมื่นห้าพัน ต่อรองเอาเด้อครับเด้อ อ่าเดี๋ยวเบอร์โทรกับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับนี่เด้อส่วนไทยนะครับเนาะแผ่นหลังตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนมกับซีหัว เอาส่วนไทยครับ อ่า เบอร์โทรศัพท์ไปทวนไปย้ำอีกทีครับผม
ศูนย์หกสามเจ็ดสามสี่สองสามสองหกค่ะ
ครับ แล้วก็ช่องทาง Facebook ครับ
กะพลอยใสฟาร์มค่ะ
พลอยใสฟาร์มนะครับพี่น้องอันนี้งัวบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับอ่ารับประกันตำหนิให้ทุกอย่างแล้วก็ การส่งนี่เฮาส่งไอ้ให้ฟรีบ่ครับนี่
กะส่งฟรีภาคอีสานค่ะพี่
ส่งฟรีภาคอีสานนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่ส่วนหน้าแบบนี้นะครับเนาะด้านข้างด้านนี้พี่น้องอ่ะ ตำหนิขาถกขาถอนบ่มีเด้อครับพี่น้อง อ่ะเบื้องส่วนท้ายทางนี้พี่น้องครับนี่แหละใหญ่ๆแบบนี้เลยตัวต่อไปจอยนั้นตัวใดครับ
ก็เอาเอาตัวน้อยนี่ค่ะ
เอาตัวน้อยทั้งหลังนะครับพี่น้องมีอ่าสาวน้อยให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมอยู่ครับพี่น้องตัวนี้เป็นสาวน้อย เอฟ หนึ่ง เนาะตัวนี้หลังบักแดกเลยแหละครับแขนอันตันเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับตีเบอร์ให้แล้วนะครับเนาะนี่แหละ อ่าตัวนี้อันนี้งวดจากเดือนครับใจ
อันนี้ได้หาเดือนเดือนกว่าค่ะ
หาเดือนกว่านะครับพี่น้องเอาเอาปล่อยมันเลยครับหาเดือนกว่าลูกพอได้ครับนี่
แม่ค่ะได้หาเดือนกว่า ตัวนี้ลูกไอ้ เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอยากจะได้งวดหน่อยๆนะครับ เอฟ หนึ่ง เนาะ นี่ ไซส์มินิยูนิคทั้งอ่า ของไอ้พลอยใส่ฟาร์มเพิ่นก็มีมาให้นะครับเด้อ นี่นะครับเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้ อ่าตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับจอยครับ
มาไว้สี่หมื่นห้าค่ะ
สี่หมื่นห้าพันนะครับเนาะเออ นี่เอาส่วนหนาส่วนข้อนี่เบื้องเอาเด้อครับเด้อ นี่ นี่แข้งขานะครับพี่น้อง สี่หมื่นห้าพันนะครับเด้ออ่ะเบื้องเอาใกล้ๆชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้ หมายเลขหนึ่งแปดหกนะครับพี่น้องครับ เออ นี่แหละอ่ะ นี่หัวน้อยนะครับพี่น้องครับอ่ะเดินเดินลูกเดิน นี่แหละเอามักแบบนี้นะครับพี่น้อง กะมาเลือกเอาครับผมนี่สี่หมื่นห้าต่อรองเอาครับ ต่อไปครับอันนี้กะสิพาไปเบิ่งงัวทองอยู่ฟังผู้อีกนะครับเด้องัวบ่มีเฉพาะแค่นี้นะครับอยู่ในคอกอีกหลายตัวอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะ พายางไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ นี่ ทางนี้ก็จะเป็นวัวท้องให้อีกนะครับเด้อ อ่ะ อันนี้ก็ เอฟ หนึ่ง มาครับเป็นตีให้ไป
แม่นค่ะ
ฮะนี่นะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ท้องในประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ
ท้องได้ประมาณห้าเดือนนะครับพี่น้องเอาลุกขึ้นลุกเร็ว อ่ะไปไปลุกขึ้นเร็ว เออ นี่นะครับท้องได้ประมาณห้าเดือน ตี เอฟ หนึ่ง ให้แล้วอ่าหนึ่งเจ็ดสี่นะครับท้องห้าเดือนท้องพอได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องไอ้ ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
ท้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับใจ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้ค่ะ
ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องครับ เอฟ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสี่นะครับพี่น้องนี่แหละ ท้องที่ใดครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องสองค่ะ
ท้องที่สองนะครับเอาเบื้องส้นหนาครับพี่น้องครับนี่แหละ นี่เด้อผู้ใดอยากจะได้สไตล์นี่นะครับพี่น้องครับมาเอารถ นะตัวนี้ยุดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยู่ห้าหมื่นเก้าค่ะ
ห้าหมื่นเก้านะครับเดี๋ยวผมจะไล่ออกแดดให้เห็นชัดๆเนาะ ห้าหมื่นเก้านะครับเนาะ เออ นี่นะครับ เอาเก็บเรียบการยางกับบ่มีปัญหาตำนี้นะครับผมนี่ ส่วนท้ายส่วนหางเป็นอย่างไรนะครับ อ่า มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับเนาะ นี่ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องครับ อันนี้คืองัวทองนะครับได้รับประกันทองตรวจทองให้แล้วมีคลิปนะน้องจอยเนาะ
มีค่ะ
อ่ามีคลิปตรวจให้นะครับ อ่า อ่านี่แหละ มักแบบนี้เมาเลยครับพี่น้องครับผู้ใดกำลังหางวดทองราคาบ่สูงนะครับพี่น้องครับท้องชัวร์ๆแล้วนะครับเนาะ อ่าเอาต่อไปกะสิพาไปเบิงหมูอยู่ในคอกเด้อครับเด้อยังมีให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมอีกอยู่นะครับเนาะเดี๋ยว
ค่ะ เป็นงัวสาวน้อยค่ะ เอฟ หนึ่ง ตัวละสี่หมื่นเก้า
ตัวละสี่หมื่นเก้า
ค่ะ
โอ้ตัวละสี่หมื่นเก้าหลายตัววะครับพี่ใจ
ก็หกโตค่ะ
เอาสี่หมื่นเก้าหกตัวครับพี่น้องครับ
ค่ะ
เอามาเลือกมาเบิ่งเอาโหลดราคาบอกไปแล้วตัวละสี่หมื่นเก้าทักทุกตัวเลยบ่
แม่นค่ะ
เอาคอกนี่กับตัวละสี่หมื่นเก้าทุกตัวนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะเอาที่ละตัวไปได้ว่าลูกพอได้แน่นะครับเนาะ อ่าลูกขึ้นลูกอันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง ทั้งหมดบ่ครับนี่
แม่นค่ะพี่
เอฟ หนึ่ง ทั้งหมดนะครับตัวละสี่หมื่นเก้านี่แหละเอาลูกขึ้นลูกเร็ว เออนี่แหละเอาจังตัวนี่ ลูกพ่ออะไรครับนี่
ตัวนี้ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกค่ะ
ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่น้องครับนี่แหละเบิ่งเอาสูงอยู่เท่าไหร่ครับน้องจอยตัวนี้
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกค่ะพี่
ร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับพี่น้องครับ เอานี่แหละด้านข้างด้านนี้เป็นยังไงครับพี่น้องเบิ่งเอาอันนี้สี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องครับต่อรองเอากะส่งฟรีให้คือกันบ่ครับนี่
แม่นค่ะส่งฟรีภาคอีสานค่ะ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับโอ้แสดงว่าอันนี้ก็ถือว่าเปิดไว้ บ่สูงปานไหนนะครับพี่น้องครับสำหรับเปิดแบบรวมทรงได้นี่แหละ
ตัวนี้เบอร์หนึ่งหกเจ็ดค่ะ
หนึ่งหกเจ็ดนะครับพี่น้องครับกับเบิ้งอ่าตามหมายเลขเอาได้เด้อครับพี่น้องเด้อหนึ่งหกเจ็ดนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวจะพายางวนเบิ้งส่วนท้ายครับพี่น้องครับนี่จิ้มดำๆเอาหางหน่อยให้ใหญ่เดี๋ยวพาเบิ้งครับ เออ นี่แหละเงาหางครับพี่น้องครับหนึ่งหกเจ็ดนะครับเด้อนี่แหละสี่หมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะกะบ่มีตำหนิจักตัวเป็นบ่ครับ
บอค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับเด้อผู้ใดกำลังมองหางัวเอฟที่ราคาบ่สูงที่เป็นสาวน้อยอยู่นะครับพี่น้องครับนี่แหละมีไห่นะครับเนาะหูสั้นๆนี่แหละครับผม นี่แหละติดหูขอบหูนะครับเบิ่งเอาพี่น้อง อ่ามักตัวใดชอบตัวใดก็มาเลือกเอาครับทาง พลอยใส่ฟาร์มเพิ่นก็มีมาให้เลือกก็คือเขามาได้โทรมาหาได้ซุมื้อเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่า นี่แหละครับอ่าเบิ่งเอาใกล้ๆนี่แหละตั้งข้อเหนียงข้อครับ อ่าตัวต่อไปครับน้องไก่ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง ตัวต่อไปนี่ก็แดงดีทั้งตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อแดงอ่าเข้มๆเลยล่ะครับผม อันนี้ก็สี่หมื่นเก้าพันนะครับเพราะมาเบิ่งว่าลูกพอไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกไอ เอ เค ห้าแปดหนึ่งค่ะ
อ๋อลูกของพริกแดงนะครับพี่น้องครับตัวนี้สีนี่แดงใหม่ทั้งตัวนะครับพี่น้องครับหมายเลขหนึ่งแปดสองนะครับเป็นวัว
ค่ะ
เอฟ หนึ่ง เนาะลูกของพริกแดง ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณเดียวกันล่ะค่ะ
ซ้ำกัน
ประมาณร้อยยี่สิบห้า
ซ้ำกันนะครับพี่น้องครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเนาะ
บวก
นี่ส่วนหน้าก็เห็ดเขาเรียบร้อยให้ทุกตัวแล้วครับมีหน้าที่เอาไปเลี้ยงซื้อๆแล้วก็ ในส่วนของวัคซีนหรือว่าพวกยาบำรุงนี่ก็น่าจะให้ครบหมดเนาะ
ค่ะ
นี่เพราะว่าคอกนี่เพิ่นดูแลดีอยู่ครับพี่น้อง
อันนี้ อันนี้หน้าเพิ่นเป็นตุ่มไอ้ ไอ้ยุงกัดดอกค่ะ
ยุงกัดซื้อๆนะครับพี่น้อง
พวกน้ำนี่ค่ะ
เอานี่แหละส่วนท้ายครับพี่น้อง
น้ำคอน้ำหน้า
ตำนี้นี่บ่มีนะน้องใจเนาะ
จ้า
อ่านี่นะครับเด้อส่วนท้ายครับพี่น้องครับ อ่า นี่แหละครับ มักตัวไหนชอบตัวไหนมาเลือกมาชมเอาครับ นี่ลูกพริกแดงนะครับเนาะ ว่าจะเดือนละครับ
ตัวนี้ไอ้ได้ชุดนี้นี่ประมาณแปดเดือนละค่ะ
แปดเดือน
ประมาณแปดเดือนกว่าค่ะ
งวประมาณแปดเดือนกว่านะครับชุดนี้พี่น้องครับเอา มาเลือกมาชมเอาเลยนะครับลูกพริกแดงตัวต่อไปครับพี่น้องวันนี้ก็ ยังมีให้เลือกเยอะอยู่นะครับเด้อ นี่ นี่แหละผู้ใด
ตัวนี้ลูกสติงเล่ค่ะ
ลูกสติงเลนะครับสองศูนย์หนึ่ง เอฟ หนึ่ง โอ้ตัวนี้ตัวสี่เหลี่ยมผืนผ่าดีนะครับเด้อเอาหัวโลนๆเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วครับนี่แหละเลี่ยมตัวเนื้อหนังเป็นไงเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องครับเนื้อหนังอันนี้หมายเลขหนึ่งหกเก้านะครับพี่น้อง อ่ะนี่แหละเนื้อหนังหนังคอเป็นยังไงเบิ้งเอาครับพี่น้องครับคอขา โอ้สัตว์หรือยาวนี่ก็เบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องใครเห็นใกล้ๆนี่แหละครับผมแล้วก็วิ่งมาชมตัวจริงเนาะนี่แหละ ส่วนท้ายนะครับ พี เอส เอฟ นี่แหละแบรนด์เพิ่น สี่หมื่นเก้าพัน เช่นกันนะครับนี่ มาจุ่มเอาโหลดพี่น้องครับหมักแบบนี้ อ่ะเห็นชัดป่ะครับพี่น้องแล้วก็รายละเอียดเชิงเรื่องนี้สอบถามได้เด้อครับเด้อกับพลอยใสฟาร์มครับข้างจอยเพิ่นเนาะ อ่ะ นี่ พวกนมผมยังไม่มีติ่งตัวเดียวแม่นบ่
บอค่ะ
นี่นะครับเด้อเพราะว่าขัดมาให้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะเมืองเหลี่ยมนี่เป็นยังไงครับมุมข้างทางนี้ อ่ะ นี่นะครับเนาะแข้งขาดำบ่ครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออ่า อ่ะนี่แหละ นี่มีให้เลือกเน้นๆครับงัวอ่าอยู่ทางของพลอยใสฟาร์มครับ อ่ะตัวต่อไปครับอ่าส้นสูงนี่ก็ไล่เรียงกันทุกตัวเลยนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเบิ้งนี่กะทิเมียตัวขาวเนี่ยก็มูมันทุนทุนทั้งคุณ อ่ะต่อไปตัวนี้ครับพี่น้องครับ
ตัวนี้ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับเออ นี่แหละส่วนหน้าเอาส่วนหน้าไปก่อนเลยส่วนหน้ากับหน้าอกนะครับเนาะ เข้ามาเจอมุมไหนถ่ายมุมนั้นก่อนเลยนะครับพี่น้องครับนี่หน้าอกเนาะหูสันๆนี่แหละครับพี่น้องเอาเบิ้งเอา นี่แข้งขาเอาเบิ้งด้านข้างด้านนี้ อ่ะนี่แหละครับ ลำแข้งลำขาเบิ้งเอาด้วยครับด้วยพี่น้องนี่ สี่หมื่นเก้าพัน เช่นกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพยายามให้เห็นอ่ามุมเต็มเต็มโตนะครับพี่น้องอ่ะ นี่ อ่ะเห็นชัดไหมครับพี่น้องครับ อ่านี่แหละ อยากจะได้แบบนี้มาเอาเลยนะครับเนาะ นี่ อ่ะเบื้องด้านข้างด้านนี้พี่น้อง นี่ มักตัวใดชอบตัวใดครับพี่น้องถูกอกถูกใจหรือไม่นะครับพี่น้องครับ อ่ะ สี่หมื่นเก้าเช่นกันเดี๋ยวเบื้องทางไทยตัวหางตัวนี้นะ อันนี้ขอบหูดำดีนะครับเด้อเดี๋ยวสีผ้าเบื้อง ทางไทยตัวนี้นะครับเนาะ นี่ตัวนี้จิ้มดำนะครับเด้อ อ่ะสิเห็นไทยกันบ่ล่ะนี่อึ๊บ อ่ะจิ้มดำนะครับพี่น้องนะนี่แหละคลิปหูขอบหูกระดำนะครับเด้อตัวนี้ขอขานี่กำไรดำทั้งสี่ขาเลยเด้อครับพี่น้องอ่ะ นี่ตัวนี้มันละตั้งหน้าเซตะกล่องนะครับพี่น้องอึ๊บนี่ อ่ะช่วงล่างเป็นอย่างไรดูเอานะครับ อ่ะ นี่แหละ สาวน้อยน่าเลี้ยงครับพี่น้องครับอ่ะตัวต่อไปครับน้องจอย ตัวนี้ยาวด้วยครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวนี้ยาวนะครับเนาะ ทางคุณนะลูก อึ๊บ อ่ะนี่นะครับเด้อ ตัวนี้ก็น่าจะตัวใหญ่กว่าหมู่ในนี่นะครับพี่น้องครับตัวนี้ร้อยสามสิบ อ๋อ นี่นะครับเด้อ เอาอะไรมาทางนี้เห็นชัดๆครับบัดนี้ ตัวนี้ลูกของพ่อได้ครับพี่จอย
ตัวนี้ลูกเฮอริเคนค่ะ
ลูกเฮอริเคนนะครับพี่น้องครับเออนี่แหละเอาเดี๋ยวปล่อยไปเลยครับไปทางนู้นลูกไปแล้วลูกเฮอริเคนนะครับเนาะ ตัวนี้สูงน่าจะร้อยสามสิบได้เลยได้อพี่น้องครับตัวใหญ่ตัวยาวเลยแหละครับเอาไปไหมลูก ลูกเฮอริเคนอันนี้ก็สี่หมื่นเก้าป่ะครับตัวใหญ่นี่
แมนค่ะ
อ่าสี่หมื่นเก้าเช่นกันนี่หมายเลขหนึ่งหกหนึ่งนะครับพี่น้องครับอ่า หนึ่งหกหนึ่งนะครับเนาะ พี เอส เอฟ เดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่าส่วนท้ายด้านนี้นะครับพี่น้องนี่แหละส่วนท้ายแผ่นหลังเป็นยังไงเบิ้งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละ จิ้มนะครับเนาะ นมกับ บอมีติ่งนะครับพี่น้องครับนะด้านข้างด้านนี้ พี่น้องเห็นชัดบ่ครับผมเออไปลูกเร็ว อ่ะ อ่ะ เอาเบิ้งมุ้งกว้างๆครับพี่น้องครับเออนี่แหละ ตัวนี้นะครับพี่น้องครับหมักน้ำมาครับแบบนี้ สี่หมื่นเก้าพันเช่นกันนะครับเนาะเอาเบิ้งกีบแข้งกีบขากีบเล็บครับตัวนี้เป็นยังไงเข้ากับเบิ้งที่ละส่วนไปนะครับ อ่ะ นี่เบิ้งเอาอ่านออกมาเร็ว เอา สำหรับพลอยสายฟาร์มก็มีมาให้เลือกหลายตัวครับพี่น้องครับนี่ อ่ะหน้าอกนะครับเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีมาให้หลายตัวอยู่เนาะน้องจอยเนาะโดยเฉพาะสาวน้อยแล้วก็มีงัวทองมาให้พี่ให้น้องนะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ